Giff News.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ค่ะและดิฉันจิรรัตน์คุณทองค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการ Giff News ค่ะ คุณนุ้งนิกคะวันหยุดทำอะไร
ค่ะ วันหยุดก็ทำงานบ้านเหงื่อโซมๆหรือไม่ก็นอนดูทีวี <sighs> มีความสุขที่สุดแล้วนะคะ
เห็นไหมกิจกรรมสองอย่างนี้เป็น
อืม
top hit เลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ดีเหรอคะ
ของทุกคน
อืม
ทุกคนคิดว่าดีนะ
ก็สบายไงพักผ่อนหย่อนสมอง
แต่จริงๆแล้วไม่ดีไม่ดีเลย
อืม
เพราะว่ากิจกรรมสองอย่างนี้นะคะ มันจะทำให้เราบางทีมันยิ่งเครียดนะ
อ้าว
แล้วมันมีผลร้ายตระตามมา
อืม
เยอะเหมือนกัน และเป็นการจัดการวันหยุดที่เขาเรียกว่า
เนาะ
มันก็ไม่ได้แย่แต่มันไม่คุ้มค่า
ปล่อยให้เวลาเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ว่างั้นอ่า
อ่าวันนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าคุณลอร่าแวนเดอร์คัมค่ะ ผู้เขียนหนังสือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง คุณมีเวลามากกว่าที่คุณคิด
อือหือ
อ่าเสนอกฎเหล็ก ห้า ข้อค่ะ
ห้าข้อเท่านั้นอืม
เพื่อเปิดแบบเขาเรียกว่าปิดประตูความเครียด
อือหือ
เรียกพลังดีๆ ออกมาจากร่างกายของเรากิจกรรมที่คุณนุ้นี้ทำอยู่เนี่ยผิดนะ
อืม <laughs> โอเคโอเค
ห้าข้อเขาบอกว่าอย่างนี้หนึ่ง
อ่ามีข้ออะไรบ้าง ค่ะ
วางแผนทำงานบ้านอย่างชาญฉลาดค่ะ
อืมก็ดิฉันก็ทำงานบ้านนะ
นี่คอนเซปต์คืออย่างนี้ เขาบอกว่าไม่ให้ดินพอกหางหมู
อ้าวค่อยๆทำไปว่างั้นอืม
ใช่วันละอย่าง
อย่างน้อยก็วางแผนอาวันนี้จะถูบ้าน
อ่าเอาเวลาที่ไหน
อีกวันหนึ่ง
เอาเวลาตรงไหน
<laughs>
เขาบอกอย่างนี้คุณ
ค่ะ
ตื่นเช้าขึ้นหน่อย
อืม
อ่า แล้วก็กวาดห้อง
อ
วันละห้อง
ืม
ห้าวันก็ได้ตั้งห้าห้องนะ
เหรอ
ห้าห้องนี่บ้านใหญ่นะ บ้านใหญ่นี่จ้างจ้างเหอะจริงๆ
<laughs> นั่นน่ะสิ จะ
เขาบอกว่ากวาด
อ่ะ
กวาดพื้นก่อนไปทำงานสักวันละห้องเช็ดหน้าต่างวันละบาน
อื ม อืม
เออ
มันคือความคิดที่ดีใช่ไหม
ก็ ก็ต้องทยอยทำนะเพื่อที่ว่าสุดสัปดาห์เนี่ยเราจะไม่ต้อง
อ๋อโอเค
โอ้โห ทำแบบเยอะมากไง
มาคอยทยอยทยอยทำดีกว่าว่างั้นอ่าค่อยๆทำไป
คือเราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นในวันหยุดอ่ะต่อมาข้อสองบอกว่าคุณนุกดีมาก
ค่ะโอเค อีกแล้วเหรอ
ถอดปลั๊กโทรทัศน์
อะไรมันเป็นสิ่งบันเทิงใจของเรานะ
<laughs> เขาบอกว่าการดูโทรทัศน์เยอะๆทำให้เป็นโรคซึมเศร้า
อ้าวทุกวันนี้ก็เริ่มเริ่มรู้สึกหรือว่า
เออเป็นอยู่เป็นอยู่ ใช่ ก็บอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยนะคะ พลาดกิจกรรมดีๆแต่ก็จริงนะ
อือหือ
คุณนุ้งนี่ลองสังเกตสิคนที่นั่งดูโทรทัศน์นานๆเนี่ย
ก็ก็จริงจริง
มันจะเฉื่อยอะ
อ
มันจะเขาเรียกว่าอะไร
ืม
มันจะหงอย มันจะเฉา
มันก็แบบดูเหม่อลอยไปเรื่อยๆทั้งวัน่ทั้งคืน
ใช พอถอดปลั๊กโทรทัศน์ปุ๊บนะคะไปเข้าสังคมบ้าง
ค่ะ เจอพงเจอเพื่อนบ้างอืม
อ่า ชวนเพื่อนไปเดินห้างบ้าง ช้อปปิ้ง ไปซื้อต้นไม้
อ่าฮะไปซื้อหนังสือก็ได้อ่าเสื้อพงเสื้อผ้าที่เราชอบนะคะก็ไปเลย
อ่า อะไรก็ได้เขาบอกว่า เขาบอกว่าการได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้คนและการได้เป็นที่รัก
ค่ะ
จะนำมาซึ่งความสุขค่ะ
อ
เวลาเราไปืกับเพื่อนเพื่อนก็จะแบบเมาท์มอย
ม
ดูแลเราอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะมีความสุข การได้พบเพื่อนใหม่ๆมากขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นความสุขนะ
ใช่แล้วนะคะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะคะ นอกเหนือจะไปเข้าสังคมแล้วอ่ะ
โอ้โห
ต้องย้อนกลับมาบ้าง
อะไรละ เริ่มละอะไรล่ะ
หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณคุณ ด้วยการทำอะไรรู้ไหมเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา
ทำอะไรคะ อ๋อ มันก็เหมือนแบบว่าค่อยๆผ่อนคลายนะ
คืออันนี้มันต้องแล้วแต่คนชอบด้วยนะ
ใช่ก็ก็จริง
คือบางคนเนี่ยชอบเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา แต่ว่าบางคนเนี่ยชอบไปบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์
อื
เช่นไปเลี้ยงเด็กกำพร้า
ม อ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีเลยนะ เลี้ยงเด็กกำพร้าหรือว่าอ่าป้อนข้าวบ้านพักคนชราหรืออะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงข้าวไปนานกลางวัน
เออ เอ อไป คือไปมีกิจกรรมบ้างอะไม่ใช่ว่าไปอยู่กับบ้าน
อืม คือเหมือนช่วยเหลือสังคมด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ทำให้ชีวิตของคุณมีคุณค่ามากขึ้นด้วยนะ
อือฮึสุดท้ายแล้วคุณ
เออโอ้ สุดท้ายนี่สำคัญมากค่ะ เขาบอกว่าเรียกเหงื่อ
ค่ะ เรียกเหงื่ออ่ะมาแล้วเหงื่อ
เออ ไม่ใช่อย่างนั้น เออเขาบอกว่าของขวัญชิ้นแรกที่คุณได้รับทันทีจากการออกกำลังกายคือความสุข
<chuckles> อ
เอ๋อ มันเหมือนเป็นการปลดปล่อยด้วยนะ
อ
แล้วก็คลายเครียดด้วยนะ
ผ่อนคลายตัวเบาวิว
ใช่
เอาละเริ่มแล้ว
การออกกำลังกายมีได้หลายอย่างเนอะ ทั้งแบบในร่มกลางแจ้งใครชอบยังไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็สามารถไปได้แล้วเขาบอกว่าการออกกำลังกายนะคะ
หลากหลายเลย
เป็นการเตรียมตัวสำหรับวันรุ่งขึ้นที่เป็นวันทำงานด้วย
อ
อ่า ทำให้สมองของเราเนี่ยปลอดโปร่งโล่งสบายเลยแหละนะคะสำหรับคุณผู้ชมฟังเราแล้วนะคะ
ืม ใช่ค่ะ โอเค
ลองไปปฏิบัติบ้างเนอะสำหรับวันหยุดที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ใช่แล้วเอาเป็นข้อ
สำหรับวันนี้ค่ะดิฉันลัคนาเปล่งนาราทิพย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ และดิฉันเจียรัตน์คุณทองค่ะ
ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Giff News.